ไอ้สัตว์กลางไอ้วอกันกูสามรอบพ่อมึงตายไอ้เหี้ย พ่อมึงตายเหรอไม่มีใครรักไงไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ ปังนี่ไงนะครับมาให้หัว ตามมา เอาละฮะก็มาถึงในเกมแรกเนาะ ผมก็จะ เดินเป็นไก่ต๊อกอย่างนี้ไปล้มมวยนะครับประมาณสามเกมเนาะแล้วก็ เกมสุดท้ายนะครับเราค่อยแปลงร่างนะครับเอาจริง นี่ไปแล้วฮะวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปอย่างมีความมั่นใจ เพื่อนบอกว่าเอ้ยไว้ใจได้ตัวนี้มันสายบู๊ ดูดิมันวิ่งไปแบบ ไม่กลัวอะไรเลย แต่หารู้ไหมครับว่า ไอตัวนี้มันวิ่งมาแจก ปาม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  ปิ้ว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 ไม่มีใครยิงโดนครับผมสักมหาอุดมาปั๊บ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  มันกลัวมันกลัว ปั๊บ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  อะไรเนี่ยยิงผมไม่โดนเลย ปั๊บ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 โอ้โห อันนี้พี่ตั้งใจยิงลงพื้นเลยนะ โอ้โหไม่น่ารอดจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยหัวก็ออกได้แล้วเพื่อน ปิ้ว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 สกายเลอร์ไอ้โมหายไปเลยอยู่ด้วยครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปล้มก่อนเราไปล้มก่อน เราไปโชว์ตึงก่อนนะครับวิ่งไป จ้ำไปจ้ำไป จ้ำจ้ำปั๊บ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  นี่เป็นการยิงแบบคาร์บอย เพื่อนเห็นน่าจะแบบโอ้โห ไอคนนี้มันตึงมาก ตู่ป้อมโอ้โหชื่อแม่ ชื่ออันตรายเนี่ย ชื่อเสียงชื่อเสียงมากเลยเสียง ชีวิตจะหาไม่มาก ตามตามตามอุ้ยอุ้ยเพื่อนคนนี้ตึง ผมว่าไม่ซ้ำด้วย ปั๊บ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 รอดไหม โอ้โหเกือบตายตู่ป้อม อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยครับโอ้โหโดนนำไปสองศูนย์แล้วฮะตอนนี้ ยิงแบบ limited เขาบอกว่าวางเป้าที่พื้นนั้นลากขึ้นหัวใช่ไหมมันจะคมใช่ไหมเมื่อกี้พี่ทำมาสองเกมแล้วไม่เข้าหัวเลย <laughs> โดนแต่หัวเข่า ไปแล้วครับเพื่อนไปแล้วครับวิ่งไปอย่างมั่นใจ เอาอยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับ อยู่ด้วยกัน เอาไงดีเอาไงดี โทษพี่ขอโทษ เพื่อนชุบชุบก่อน ชุบแล้วอ๋อ ระเบิดเพชรเดียวหายทั้งทีม ฝั่งตรงข้ามบอกว่าอุ้ย ทำไมเจอทีมนี้ easy จังเลย มาได้เวลาที่เราจะโชว์ตึงแล้วนะครับ โอ้มีชาร์จบัตเตอร์ด้วยนะ เกาะสามครับผม อ่ะแล้วก็ ปืนสั้นนะฮะสำหรับการยิงไกลเนาะมาครับบอทตัวนี้ไปร่ำเรียนวิชาลินคอนมาแล้ว เดี๋ยวเราต้อง ต้องปล่อยให้เพื่อนไปเล่นก่อนให้เพื่อนพลาดก่อนแล้วเราแบบโชว์ตึงอะไรเงี้ยให้เพื่อนเห็น ปึ๊บปึ๊บนั่นไงตาม ตาม step ปังนี่ไงนะครับมาให้หัว ป้ามมา พี่บอดเอาจริงพี่บอดเอาจริง อ่ามา มา พี่บอดแกล้งเล่นๆ ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ อ๋ออยู่นี่เหรอ โอ้โหโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาว่าเขาชาร์จบัตเตอร์เหมือนกันนะ ยิงกันไม่ต้องขึ้นนะเนี่ยถ้าเอาชัวร์ โอเค มาแล้วพี่บอดเอาจริง มาดาวหนึ่ง ที่เปลี่ยนสโคปที่ใหม่อาจจะติดขัดนิดนึง โอ้อย่างเดียวครับ ดาว เหลือสองตัว มา พี่บอดตึงเกิน โอ้โห มา บอดเอาจริงที่บอดเอาจริง ดาวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยดาวสวย นี่แน่รู้นะ เราจะทำการวิ่งเป็นบอทไปล้มมวยก่อนเดี๋ยวเราไปล้มมวยก่อนเลย อ๋ออ๋อลากหัวมาปั๊บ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 หลอกซ้ายหลอกขวาเนี่ย แหม จริงๆพี่เกือบเก็บสองนะเกือบแล้วนะ เกือบเก็บสองแล้ว อุ้ยโอ้โหลากหัวโอ้โหเป้าชี้ฟ้าเลยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยตึงเกิน อุ้ยสวย อุ้ยเคียวโอ้โหตึงเกินเฮ้ย คนนี้ก็แต่งโอ้โหแต่งตัวเท่ด้วยเคียวสวยด้วย สงสัยพี่ต้องมีภารกิจ แกล้งคนนี้แล้วแหละ <laughs> อุ้ย อู้ เราจะทำภารกิจปล้นเคียวนะครับ จากทีมตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอา เอาไอ้วอลมาเลย เอาไอ้วอลเลยนะฮะ ติดตามชีวิตพี่โรดอิงนะฮะ โรดดิ้งนะครับ แต่เขาดันไปแล้วปุ๊บไม่ให้กลับนะ <laughs> เอาออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะเพื่อน โอ้ยอย่าครับอย่าครับผมบอทครับผมบอท ผมเป็นบอทผมเป็นบอท ผมเป็นบอทครับ
โหสุดยอดเลยเพื่อนเหรอกลางไอ้วอกันไม่เข้า
<laughs>
ฮ่าฮ่าพ่อ
วุบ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 
เล่นดีๆไม่เป็นยังไงที่ออกลูกเล่นกลส้นตีนเฉย
โดนด่าเลยพี่โดนด่าเลยทุกคน โอ้ยเพื่อนหัวร้อนแล้วเพื่อน ทุกคนเพื่อนหัวร้อนแล้วพี่ขอโทษครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ เพื่อนถึงก็เปิดไมค์เลย เราจะไม่แกล้งแรงมากนะเราจะแบบตั้งไอ้วอลกันกัน อย่างเมื่อกี้นี้เราก็ไม่ได้ แกล้งแรงนะแต่ว่าเขาไม่มีทางไปนะ
มาโยนเกมเลย สองรอบสามรอบไม่เห็นซื้อปืนเหี้ยเลย
ก็สังเกต ก็สังเกตแล้ว ว่าผมไม่ซื้อปืน ต้องเนียนๆออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ เดี๋ยวโดนด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอเขาไม่สังเกตเห็นพี่ปุ๊บเราก็จะไปติดตามชีวิตเขา เขาดันละเขาดันละ เขาดันละ <laughs> กันไม่เข้า เอา ระเบิดมาลูกเดียวหายหมดเลย สวย สวย ระเบิดมา เอาปืนก่อนนี่ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วได้ปืนเนียนๆแล้ว
เฮ้ยไอเอ็นเอ็นยูยูมึงเล่นดีอยู่นี่มึงอย่ากวนตีนกูดิ
พี่โดนกระทืบแล้วทุกคนเลย พี่โดนกระทืบแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับ ตามตามติดชีวิตพี่เขา นะฮะ อุ้ย
ไอ้เหี้ยเบอร์สี่มันกวนตีนอ่ะ ไอ้สัตว์กลางไอ้วอกันกูสามรอบพ่อมึงตายไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ ขอโทษ
พ่อมึงตายเหรอไม่มีใครรักไงไอ้เหี้ย
ขอโทษครับ ขอโทษครับ อ่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะบานปลายไม่แกล้งแล้วเออเล่นเล่นเล่นดีๆก่อน เดี๋ยวพี่จะโดน อันนี้ก็อันนี้ก็สมควรแล้วนะ พี่โยนเกมพี่ก็สมควรโดนด่าแล้ว
คนพ่อมึงไอ้เหี้ยกูหัวร้อนไอ้สัตว์มันต้องตีนตัวเดียวเนี่ยเหี้ยคนอื่นเขาเล่นกันดีหมดควย
อันนี้ก็โดนด่าเป็นจริงเป็นจังแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยไม่เล่นยังเสือกแก้อีกพ่อมึงตาย
โดนหนักเลย โดนหนักเลยตอนนี้โดนหนักเลย
ถ้าหากว่าเล่นเกมแล้วหัวร้อนอ่ะแนะนำไม่ต้องเล่นจ้ะอย่างโง่
โอ้โหมีคนช่วย
โง่พ่อมึงไงมึงดูมันเล่นด้วยเบอร์หนึ่งอ่ะ เวลาเล่นดีๆไม่มีใครก็หัวร้อนกับมันหรอกตายไม่มีใครก็หัวร้อนหรอกไอ้เหี้ยมันเล่นแกล้งอ่ะ จะพูดเลยดูมั่งเออถ้ามันเล่นดีๆใครจะไปว่าอะไรมันวะ
สวยเพื่อนสวยสวัสดีครับโอ้โห
บอกเนี่ยมันเล่นดีๆมันก็เล่นได้ไอ้เหี้ยเล่นคนตีมาตั้งนานเหี้ยอะไร
ขอโทษครับขอโทษครับที่หลังจะไม่ทำแล้วครับโดนด่าเลยว่ะพี่โดนด่าเลย คอนเทนต์นี้โดนด่าเลยพี่โอ้โห fail เลย fail เลย น่าเสียเลยพี่น่าเสียเลย โดนหนึ่ง โดนเม็ดหนึ่งละ อ่ะ ปิดเกมเลยแล้วปิดเกมเลย อุ้ย อู้ชาร์จพัตเตอร์รอเลยไม่ยินเสียงตรงเสียงเท้าเลยเวลาชาร์จเนาะเดี๋ยวมึงชนะนะครับเดี๋ยวมึงชนะ โอ้หัวเลยว่า โอ้พี่โค้ชตึงเหมือนกันนะเนี่ยน้องอย่าไปหาทำนะ คอนเทนต์นี้น่าจะเป็นคอนเทนต์เดียวนะ <laughs> อย่าไปหาแกล้งเพื่อนอย่างนี้นะโดนด่านะเนี่ยก็คือก็อาจจะมีบางคนที่แบบซีเรียสกับแต้มตรงนี้มากๆอาจจะแบบ อ่ารับปั๊มแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะเสียโปรไฟล์อุ้ย แต่ก็ต่างกันเออพี่ก็แบบไม่ได้ ไม่ซีแต้มแล้วก็แกล้ง อุ้ยดูเพื่อนเอาเอาเรื่องนะ พี่แกล้งไปแกล้งไปเจอกับคนแบบจริงจัง
ข้างล่างนะตรงนี่จะวิ่งออกมาแล้ว
คนที่ไม่ซีแต้มกับคนที่มาเจอกับจริงจังอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบปะทะกันได้คู่บวกคู่ลบเจอกันก็ตีกันตายได้ มีสีดำ ต้องภาวนาให้เกมนี้แพ้จะได้เล่นอีกเกมหนึ่ง นะครับ เฮ้ยเฮ้ยอ้าว เอาละครับโอเคครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็น คลิปแกล้งที่ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรนะอาจจะโดนด่าได้นะครับ <laughs> โอ้โดนด่าหน้าเสียเลยพี่นะครับแหมก็นะฮะถ้าใครชอบคลิปคอนเทนต์แบบนี้นะครับหรือว่าไม่ชอบแล้วพี่ไม่ค่อยแบบสร้างสรรค์เท่าไหร่ก็อาจจะไม่ทำนะครับแต่ถ้าชอบก็อาจจะทำอีกนะแต่พี่ก็อาจจะโดนด่าอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับ